สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นะครับ เป็น รถ E เก้าสิบ ซึ่งดอกเดิมเป็นแบบนี้ แต่ลูกค้าอยากอัปเกรดเป็น Smart Keyless ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด จี ยี่สิบ นะครับ ช่างกุญแจเอชินทำให้ไม่ผิดหวังนะครับ สามารถทำกุญแจเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดได้ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ถ้าสนใจ รุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ คือตอนนี้เราทำได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะ test ระบบดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เดิม original เป็นแบบนี้ อันใหม่แบบนี้สวยงามมากรูปใบไม้นะจ๊ะ โอเคตามมาอ้าวตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่กวนกัน นะครับ อันดับแรก อ่าเราล็อกก่อนเลย สังเกตไฟนะครับ อ่าดึงนะครับ unlock ครับ อ่า unlock สองเด้งนะครับ เปิดแล้วนะครับ มา ครับในส่วนของ keyless นะครับอ่า มาในรถไม่ต้องเข้าไปใกล้ กดปุ่ม โอ้โห สตาร์ทติดเรียบร้อย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำกุญแจ E เก้าสิบ นะครับ เป็นโมเดล จี ยี่สิบ ได้สวยงามมากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ยินดีรับใช้ลูกค้าที่โทรมาหาเรานะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านจะมีส่วนลดนั้นด้วย ขอบคุณครับ